เตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจกันรัวๆเลยครับช่วงนี้ล่าสุดทางรัฐบาลเร่งกระตุ้นการท่องเที่ยวลดหย่อนภาษี สองหมื่น บาทเริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคมนี้กดหัวใจให้หน่อยได้ไหมครับท่านนายกอนุทินครับมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่หนึ่งครับและก็มีการเน้นย้ำความร่วมมือกับภาคเอกชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยมีการพิจารณามาตรการ Quick Big Win ห้า เสาหลักครับกระตุ้นระยะสั้นให้ได้ผลระยะยาวกระจายตัวประชาชนได้ประโยชน์วงกว้างด้านที่หนึ่งครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้านที่สองลดภาระหนี้ของประชาชนด้านที่สามการเพิ่มสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี และด้านที่สี่ครับเพิ่มการออมของประชาชนด้านที่ห้าการลงทุนเพื่ออนาคตด้านคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับบอกว่าได้นำเสนอมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับประชาชนทั่วไปสามารถนำค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเที่ยวนะครับมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สองหมื่น บาทจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สิบห้า ธันวาคมนี้หากเดินทางท่องเที่ยวในเมืองรองก็จะสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าครับส่วนโรงแรมหรือที่พักในเมืองรองเนี่ยถ้าต้องมีการปรับปรุงโรงแรมให้น่าอยู่ดึงดูดนักท่องเที่ยวสามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักภาษีได้ถึงสองเท่าครับรวมถึงมีการพิจารณาการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่ยังไม่ถูกต้องและก็ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เหล่านี้ให้เข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องด้วยครับทั้งนี้ทางรัฐบาลยังได้มีการพิจารณาเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐจากงบปีหกแปดที่ยังเบิกจ่ายไม่หมดโดยจะต้องเบิกจ่ายให้เสร็จสิ้นภายในไตรมาสที่สองของปีหกเก้าเพื่อนำเงินจากงบประมาณเก่าเนี่ยมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกครับกระตุ้นกันอย่างต่อเนื่องครับทั้งคนละครึ่งแล้วก็มาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ช่วยลดภาษีถึง สองหมื่น บาทรอดูผลลัพธ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นขนาดไหนกดหัวใจให้หน่อยฮะ